All student get 2/2 set your back and put your hand together. Say good afternoon teacher. 1 2 3.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon to our students. สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊ก How are you today, students?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ How are you today, student Princess? How are you today?
I am fine.
I am fine. ฉันสบายดีนะคะ วันนี้ Happy on Friday นะ วันนี้วันศุกร์นะคะ How are you today, Bim Bim?
I am fine.
I am fine. ฉันสบายดี Very good ค่ะ Bim Bim. How are you today กระเป๋าตัง
I am happy.
I am happy. ฉันมีความสุขนะ Happy on Friday นะคะ How are you today, Nikki? I am fine. Very good ค่ะ How are you today, Yogurt?
I am fine.
I am fine นะคะ French fry นะคะโยเกิร์ตเป็น French fry แล้วนะคะ How are you today, Cookie?
I am happy.
I am happy นะคะ 11 นะคะ เป็นช้างแล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พบกับ teacher ปุ๊กปิ๊กในวิชาภาษาไทยนะคะ Happy on Friday in the afternoon นะคะ ในบ่ายวันนี้นะคะ เด็กๆทานข้าวทุกคนแล้วใช่ไหมคะลูก ทานข้าวแล้วเนาะ very good ค่ะ student นะคะ อาหารเราจะต้องทานให้ครบทั้ง 3 มื้อนะคะ เช้ากลางวันเย็นเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์กันเลยนะคะ เด็กๆมองเห็นสไลด์ teacher ปุ๊กปิ๊กไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านวันที่ตาม teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ What day is it today? Today is Thursday the 9 of September 2021 นะคะ วันพฤหัสที่ 9 กันยายน พศ 2564 นะคะ โยเกิร์ต spell Thursday ค่ะลูก T H
THURSDAY.
Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ very good ค่ะโยเกิร์ตนะคะ Next September นะคะ กระเป๋าตัง spell September ค่ะลูก S
September.
กันยายน very good ค่ะ student นะคะ Today we are going to learn subject ไทยนะคะ topic คำในมาตราแม่กกนะคะ แม่กกนี่มีตัวสะกดเป็นอะไรนะ อะไรคะลูก
กอไก่
ก็คือกอไก่เด็กๆสังเกตไหมคะกอโอกกอกกความที่อยู่ข้างหลังนี่แหละนะคะ คือกอไก่นะคะมารู้จักคำในมาตราแม่กกกันจ้านะคะ อันนี้คืออะไรคะลูกโยเกิร์ตอ่านคำนี้ค่ะ โบกอะไรคะ โบกมือเก่งมากนะคะคำไหนเอ่ยที่อยู่ในมาตราแม่กกลูก
โบ
โบกนะคะกอไก่ตรงนี้นะคะคำที่สองค่ะบิมบีม อ่านว่าอะไรคะลูกหอมออัวกอ
มอวกหมวก
หมวกเก่งมากอันไหนอยู่ในคำในมาตราแม่กกคะ กอไก่ตรงนี้ใช่ไหมที่ teacher ได้ทำตัวสีแดงไว้นะคะ number three ค่ะกระเป๋าตังค์อันนี้รูปของอะไรลูก
ตุ๊กตา
ตุ๊กตานะคะคำไหนเอ่ยที่อยู่ในมาตราแม่กกลูกตรงไหนคะ กอ ไก่ตรงนี้นะคะตุ๊กตาตออุกอตุกไม้ตีตุ๊กนะคะทีนี้อันนี้อะไรคะลูก princess ฟักทองนะคะ
นั่นแหละ เนี่ย ที่เพิ่งเป๊กครับ
คำไหนอยู่ในมาตราแม่กกคะลูก ฟักใช่ไหมคะ กอไก่ตรงนี้นะคะ
คือเชื่อพวกเป๊กครับ
ทีนี้นะคะ ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่า วันพฤหัสน่าได้เรียนหรือเปล่า
อะไรนะคะเป่าตัง
วันพฤหัสได้เรียนหรือเปล่า
วันพฤหัสครับอันนี้เป็นของวันพฤหัสนะ โอเคนี่เป็นของวันพฤหัสนะคะที่เราได้มาทบทวนกันเนาะนะคะทีนี้นะคะ คำต่อไปค่ะอันนี้คือคำว่ากระจกนะคะเด็กๆคำไหนเอ่ยที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกคะ
โจ
โจกเก่งมากต่อไปคำว่าเผือกนะคะคำไหนเอ่ยกอไก่นะคะอันนี้อะไรคะดอกไม้
กอไก่ ดอกไม้
นะคะปลา ดุกนะใครเคยเห็นปลาดุกมั้งลูกเคยเห็นไหมคะ
มันเคยเห็น
นะคะ
นั่นแหละนั่นแหละมันอยู่ ที่สนามบอลนั่นแหละนางชอบเอาไปให้อาหาร
อ๋อ อยู่ใน
ต่อเลย
สระใช่ไหมคะปลาดุกนะคะvery good ค่ะ student นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำว่าอะไรคะลูกมะกอกนะคะเด็กรู้จักไหมมะกอก นะคะปากกานะคะปอากอปากนะคะกออากานะคะกอไก่ตรงนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะอันนี้อะไรคะลูกพริกนะคะนี่พริกอะไร พริกหยวกนะคะอันนี้พริกอันนี้อะไรคะคุกกี่นะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกนะคะคืออะไรคะลูกพยัญชนะมีกอไก่นะคะขอไข่คอควายคอระฆังนะคะกอไก่รอเรือนะคะ คอควายรอเรือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาตราแม่กกนะคะพยัญชนะที่เป็น แป๊บหนึ่งนะลูก แม่กกนะคะพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะคือกอไก่นะคะส่วนพยัญชนะอะไรคะลูกเมื่อกี้ ขอไข่คอควายคอระฆังกอไก่รอเรือคอควายรอเรือเนี่ยเป็นไงคะลูกเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดที่มันไม่ตรงตามมาตรานะคะเด็กๆจำไว้เลยมีอะไรบ้างคะโยเกิร์ต ที่ไม่ตรงตามมาตราก็คือมีขอไข่
ขอไข่ คอควาย
คอควาย
ชี
คอระฆังนะคะ
คอ คา
กอไก่รอเรือคอควายรอเรือนะคะแต่เมื่อทำหน้าที่เป็นตัวสะกดก็จะอ่านออกเสียงว่าเหมือนกอไก่นะคะเหมือนกอไก่เลยนะคะ
โอก
นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเช่นนะคะคำว่ามากนะคะคำว่าลูกครกสุกนะคะหมอกดอกปกแล้วก็นอกนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูขอไข่กันลูกนะคะที่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะที่มันจะอ่านออกเสียงเป็น กอไก่ใช่ไหมลูกแต่คือเป็นไงคะลูก มันเป็นคำที่อะไรคะ อันนี้คำที่อะไรคะ ตัวสะกดพยัญชนะที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ ขอไข่เช่นคำว่าอะไรคะลูกคำนี้คำว่า สุนัขตัว
ตัวเล็ก
เลขประมุขนะคะอบายมุขความสุขโทละเลขนะคะ เนี่ยนะคะเด็กๆสังเกตไหมคำว่าสุนัขเวลาแจกลูกคำเราต้องแจกก็คือให้มันตรงตามมาตราก็คือคำว่าอะไรคะลูกสออุ สุใช่ไหมคะนอะกอ นักใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมกอไก่นี่แหละนะคะคือมันเป็น มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะแต่ตรงเนี้ยก็คือพยัญชนะที่มันไม่ตรงตามมาตรานะคะต่อไปคอควายนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะลูกบริโภคนะคะโชคดี
ดี
ประโยค
โล
เชื้อ โรคบุคคล บริจาควัคซีนภาคเรียนวิหกสามัคคีวรรคตอนนะคะ
วัด
ต่อไปนะคะมาดูคนละครังกันลูกคือคำว่าอะไรคะอ่านว่าอะไรลูก เมฆนะคะ
เม นี่
เมฆก้อนเมฆนั่นเองนะคะเดี๋ยวสักครู่นะลูกเดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กขอ รับเพื่อนก่อนนะคะสวัสดีค่ะเฟอร์รี่นะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะ คอระฆังนะคะต่อไปเป็นกอไก่รอเรือลูกเช่นคำว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูกจักนะคะจักนะคะเห็นไหมกอไก่รอเรือนะคะตรงนี้นะ
จะ
เป็นแม่กกนะคะลูกนะจากคำนี้คือเป็นมาตราแม่กกนะคะแต่มันจะมีพยัญชนะที่ไม่ตรงตามมาตราทีนี้คอควายรอเรือค่ะ คำนี้อ่านว่าสะอะไรคะสมัครนะคะสมัครนะคะถ้าเวลาเราแจกลูกคำเราจะต้องเขียนว่าสออะ
สมัคร นั่ง โซ
สะ
อาสา
แล้วก็อะไรคะ หอมออะกอ
มา
หมักนะคะสมัครนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะก็จะเป็น ตรงนี้เราก็จะทบทวนนะคะลูกโอเค
ที่เชื่อบุ๊ก
ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะลูก
แต่ว่านี้ไม่มีการบ้านใช่ไหม
แม่กกนะคะ
มีการบ้านไหม
ไม่มีการบ้านนะคะในมาตราแม่กกนะคะ ค่ะ